สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ เมื่อคืนนะคะ พี่ขุนกับน้องขุนนอนอยู่ตรงนี้นะคะ อาหารดีมากค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเล็กตื่นแล้วค่ะ พร้อมเดินทางแล้วครับ พี่ขุนคึกคักนะคะ พอเราจับโทรศัพท์ถ่ายคลิปแล้วเงียบนะคะ ได้ยินเสียงเราพูดแล้วเงียบเลย สังเกตว่าบริเวณของขุนทองที่เดินจะเป็นวงกลมนะ <laughs> เขาจะเดินอ้อมอยู่แบบนี้ละค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเก็บของนะคะ พาไปดูพี่ขุน ขุนทองครับ ควาญรักไปเกี่ยวหญ้ามาให้กินนะคะหญ้าไผ่เนาะ นู่นนะคะหญ้าไผ่อยู่ในป่าเยอะแยะเลย เกี่ยวมากองไว้ให้ตัวเล็กกินนะคะ เดี๋ยวพาไปดูพี่ขุน คึกคัก อิกอักอิกอักแต่เช้า รู้แล้วนะคะว่าเราเดินเข้ามา ยืนนิ่ง เล่นต่อค่ะ ต้นไม้เล็กๆนี่หักหมดเลย อันนี้เขาเรียกหญ้าพริกนะคะ คือช้างจะกินดีมากค่ะ แถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะคะ ถ้ามีอยู่ก็มีที่ป่าสนามบิน เดี๋ยวทำ ตอนเช้าอากาศดีก็คึกคักนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ ต้องป้อนใส่ปากนะคุณทอง ไม่ป้อนก็ไม่กินนะคะ โอ้ดูยกขาไปติต้นไม้ด้วยนะ อืม ดู ทำแล้วค่ะ นี่ เขาจะเป็นแบบนี้ทุกเช้าเลยนะคะพี่ขุน เขาจะคึกคักทุกเช้าเลย ถ้าสมมติกรณีที่โอ้ดูโอ้โหเราเอาเขาไปผูกไว้ในป่าต้นลึกๆแล้วมีต้นไม้เยอะๆถ้าแต่เช้าควาญรักต้องรีบเอาออกมานะคะ ไม่งั้นนี่เล่น หนาใส่สองขานะคะนี่ ดูขาอะไรแบบนั้นน่ะเอ๊ะ เขามีความสุขมากเลยนะคะพี่ขุนเวลาที่เขาได้ออกมาทัวร์นะคะ ได้ไป หลายๆที่ได้เปลี่ยนที่หลับที่นอนได้กินอาหารที่หลากหลายนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือได้เดิน ไม่ได้อยู่ที่หลักจำเจนะคะได้เดินทุกวัน ทุกเช้าทุกเย็น กินต่อค่ะ เขาสตาร์ทรถแล้ว พี่ขุนเริ่มชินแล้วค่ะแต่ขุนทองนี่ยังไม่ชินนะคะเออเขาสตาร์ทรถแล้วเด้อ เขาจะให้อยู่นี่เด้อเขาไม่ให้ไปด้วย โอ้ ขุนทองอยู่นี่แหละลูกอาหารเยอะ เอ๊ะดู ครั้งแรกแค่เดินนะคะคือเดินวนพอสตาร์ทรถวิ่งเลยค่ะ แต่พี่ขุนน่ะนิ่งนะคะแต่ก่อนพี่ขุนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันกับขุนทองนั่นแหละ เอ๊ะวิ่งเลยค่ะ วิ่งเห็นแบบนี้ถ้าหลุดหมายความว่าถ้าคนจับไม่อยู่หลุดแล้ววิ่งนี้วิ่งตามไม่ทันนะคะไม่รู้จะจับยังไงนะคะเห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ น้องขุนทองน้องคงยังไม่ชินเนาะ มันก็5 วันแล้วนะคะ <laughs> เนี่ย วิ่งจนแก้มสั่นพี่ขุนก็ยืนอยู่เฉย ขุนทองลูก ดูนะ โอ้ยแม่ตาลาย เดี๋ยวเขาก็ชินนะคะทุกอย่างคือเขาออกมาสู่โลกภายนอกเขาต้องเรียนรู้หลายๆอย่างนะคะก็จะเกิดความเคยชินว่า เขาไม่ได้ทิ้งเอาไปไหน <laughs> เขาแค่เอาของขึ้นรถก่อน คุณเล่นดินสบายใจ ยิ่งถอยยิ่งเร็ว ควาญรักถอยรถออกไปนะคะเพราะว่ามันไม่มีที่กลับรถเนาะนู่นค่ะ รถแม่ม่วง ไอ้ขุนก็อิกอักอิกอักอิกอัก ไม่หยุดนะคะไม่หยุดวิ่ง คึกแล้วพี่คุณ
ย่านว่ารถสิไปก่อนเถอะ นะ เนี่ย
กลัวเขาไปก่อนโอ้โอ้ดูขาดูขา ทางนู้นก็คึกทางนี้ก็คึก
เยี่ย
พี่ขุนอ่ะพี่ขุนเริ่มกลัวว่าพ่อจะไปก่อนเหมือนกันค่ะเพราะทำไมพ่อถอยไกลจังเลย ร้องลั่นป่าเลย
เอา
ทองเอ้ย หยุดลูกหยุด เขาไม่ได้ไปไหนดอกเดี๋ยวเขาก็มารับเอา แล้วจะกลัวทำไมพี่ขุนก็อยู่นี่ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ